บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เคลื่อนไหวทันที ฉันหลิวฟานจะอยู่ในหมู่บ้านโดยไม่ทำอะไรได้อย่างไรผิดกับบางคนอาศัยรีดไถเงินค่าขนมของนักเรียนและเอาของจากครอบครัวของคนอื่น ปรสิตทางสังคมพวกนี้มีสิทธิ์พูดหรอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันหลิวฟานจะเริ่มเก็บขยะวันนี้การเก็บขยะไม่ใช่เรื่องน่าอาย เขาพูดอย่างกระตือรือร้น เมื่อชาวบ้านที่อยู่ตรงหน้าได้ยินเขาพวกเขาทั้งหมดตบมือและส่งเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามพวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆพวกเขาเคยดูถูกการเก็บขยะ หวังซือเป็นคนเดียวที่โกรธแค้นเขาเป็นปรสิตที่หลิวฟานกำลังพูดถึงเขาไม่ใช่เหรอ หลิวฟานหมายความว่าไงแกด่าฉันงั้นหรอแกคิดว่าฉันโง่เหรอ หวังซือเดินออกมาจากฝูงชนและหยิบกระบองคู่ออกจากกระเป๋าของเขา ชาวบ้านโดยรอบแยกย้ายกันไปทันที หวังซือ นายจะทำอะไรนะ และนี้มิใช่สถานที่ที่นายจะประพฤติตนอย่างโหดร้ายได้นะ ผู้เฒ่าหวังดุจากด้านข้างในฐานะผู้อาวุโสในหมู่บ้านเขามีสิทธิ์ที่จะสอนบทเรียนให้ทุกคน แต่น่าเสียดายที่หวังซือไม่ใช่คนที่เคารพผู้อาวุโสและรักเด็ก แต่ถ้าหวังอย่าแสอย่างแรกคุณไม่ได้ให้อาหารฉันอย่างที่สองคุณไม่ได้ให้ที่นอนฉันคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะบอกฉันว่าจะทำอย่างไรที่นี่ ฉันไม่ชอบเด็กคนนี้แล้วคุณจะทำไม หวังซือโบกกระบองไปมาทำให้ผู้เฒ่าหวังกลัวมากจนเกือบล้มลง ดูซิว่าหัวงอกขนาดนี้แล้วยังยุ่งเรื่องคนอื่นใส่ใจแค่เรื่องตัวเองเถอะ หวังซือดูถูกชาวบ้านโดยรอบเงียบปากแต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธเมื่อพวกเขามองไปที่หวังซือ หวังซือมองไปที่หลิวฟานและพูดด้วยรอยยิ้มดุร้ายหลิวฟานฉันได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้นายทำเงินได้จำนวนมาก มันอยู่ไหนล่ะ พี่หวังคนนี้ไม่ค่อยมีเงินนายสนใจจะให้ฉันช่วยใช้เงินหรือไม่ หลิวฟานมองเขาอย่างไม่แยแสจากนั้นจึงกล่าวขอโทษชาวบ้านที่อยู่โดยรอบว่าผู้อาวุโสรอผมสิบวินาที ได้ได้ เราจะรอ ไม่ต้องรีบร้อน ลุงป้านะอาชาวบ้านพูดด้วยความเข้าใจ สิบวินาทีหมายความว่าไง หวังซือขมวดคิ้ว เมื่อเขาเห็นรอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าของหลิวฟานเขาก็เข้าใจทันที เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้ไม่ให้ความร่วมมือ ดูเหมือนว่าแกอยากจะลองกระบองคู่ของฉันนะสินะ หวังซือกล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชาแล้วเขาก็เหวี่ยงกระบองด้วยกำลังทั้งหมดของเขาทุบเข้าหาหัวของหลิวฟาน ทุกคนร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกกระบองนี้ทำจากเหล็กถ้าถูกมันทุบคงได้เลือดกันบ้าง เกือบในเวลาเดียวกันหลิวฟานไม่กลัวเขาคว้ากระบองคู่ด้วยมือเดียว หวังซือตกใจมากเขาต้องการที่จะเอามันกลับมาแต่เขาดึงมันไม่ออก ปล่อยนะ หวังซือจับปลายด้านหนึ่งด้วยมือทั้งสองข้างเขาพยายามที่จะดึงมันกลับมาด้วยพลังทั้งหมดของเขาแต่มันก็ยังคงไร้ประโยชน์ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจในความทรงจำของเขาหลิวฟานอ่อนแอและไร้พลังเมื่อเขายังเด็กทำไมตอนนี้เขาถึงมีกำลังมากขนาดนี้ อย่างไรก็ตามหากเขาเห็นฉากของหลิวฟานที่จัดการกับรถขุดในวันนั้นเขาจะไม่กล้าทำในสิ่งที่เขาทำในวันนี้อย่างแน่นอน ปัง ด้วยเสียงที่คมชัดหลิวฟานบดปลายด้านหนึ่งของกระบองเหล็กด้วยมือเปล่าของเขา เมื่อทุกคนรวมถึงหวังซือเห็นฉากนี้หัวใจของพวกเขากระโดดข้ามจังหวะ แกแก แก ใบหน้าของหวังซือซีดเซียวและเขากลัวจนพูดไม่ออก นี่มันแรงแบบไหนกันเนี่ยต้องใช้ความแข็งแรงเท่าใดในการบีบท่อเหล็กให้เป็นแป้งทอด นี่มันปีศาจชัดๆหวังซือมองหลิวฟานด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัว ชาวบ้านกลืนน้ำลายและจับหน้าอกนี่มันน่ากลัวเกินไป หลิวฟานยิ้มและชี้ไปที่ต้นไม้ฝั่งตรงข้ามถนนเขาถามว่าหวังซือคุณคิดว่าต้นไม้นั้นสวยไหม หวังซือตกตะลึงสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร วินาทีถัดมาจู่ๆเขาก็ถูกหลิวฟานยกขึ้นด้วยมือข้างหนึ่งและเท้าของเขาลอยจากพื้น หลิวฟาน แกทำอะไรน่ะ หวังซือกรีดร้อง หลิวฟานดูถูกทำอะไรงั้นหรือแน่นอนฉันกำลังส่งหมูไปที่ต้นไม้ ทันทีที่เขาพูดจบหวังซือก็ถูกหลิวฟานโยนลงและบินไปยังต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปห้าเมตร ตุบ หวังซือบินไปยอดต้นไม้บนลำต้นของต้นไม้ที่มีความสูง ห้าถึงหก เมตรเขาตัวสั่น บ้าจริงฉันกลัวความสูง หวังซือร้องให้หัวใจเขาสั่น เงียบ ชาวบ้านมองหลิวฟานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพแม้แต่ผู้เฒ่าหวังก็ตกตะลึง เอาล่ะผู้อาวุโสที่รักขยะแลกขวดสีดำเข้าคิว หลิวฟานกล่าวด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขาแตกต่างจากชายหนุ่มที่ดุร้ายที่โยนหวังซือลงบนต้นไม้ เมื่อชาวบ้านได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็เข้าคิวทันทีพวกเขาไม่มีข้อสงสัยหรือข้อร้องเรียนใดๆอีกต่อไป หลิวฟานแอบพยักหน้าถ้าคุณไม่แสดงความสามารถบางอย่างคุณไม่สามารถพูดได้อย่างถูกต้อง ดิง โฮสหยิบถุงน่องคู่เก่ารางวัล สองแสนหยวน ดิง โฮสหยิบชิ้นส่วนที่แตกของแม่เหล็กรางวัล สามแสนหยวน ดิง โฮสได้หยิบแปรงขนรางวัล ห้าแสนหยวน ดิง โฮสได้หยิบขึ้นมาสิบชิ้นของกระจกแตกรางวัล สามแสนหยวน ดิง ถังขยะที่ชาวบ้านส่งมาถูกวางไว้ในมุมหนึ่งโดยหลิวฟานเขาไม่ได้รวบรวมเข้าระบบทันทีมิฉะนั้นกองขยะขนาดใหญ่จะหายไปในอากาศบางๆมันจะทำให้คนกลัวจนตาย ขวดสีดำขนาดเล็กที่หลิวฟานได้เตรียมไว้ล่วงหน้าก็ถูกชาวบ้านรับไปทีละคนพวกเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำพวกเขาทั้งหมดมีความคิดเช่นเดียวกับจูจื่อในตอนนั้นพวกเขาทั้งคู่อยากรู้อยากเห็นและปฏิเสธที่จะเชื่อมันพวกเขารีบกลับบ้านเพื่อทดสอบ หลิวฟานมองไปที่ด้านหลังของกลุ่มและถอนหายใจในใจของเขาเขาจะเห็นผลภายในวันพรุ่งนี้อย่างช้าที่สุด ดิง ขอแสดงความยินดีทรัพย์สินของ host สูงถึง สิบห้าพันล้านรางวัลเทเลต เทเลต host มีทักษะพิเศษการเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนทันทีระยะทางเกี่ยวข้องกับการบ่มเพาะและร่างกายของ host เมื่อเสียงนี้เข้ามาในใจของหลิวฟานเขาสงสัยว่าเขาได้ยินผิด เทเลตมันเป็นความจริง หลิวฟานกระพริบตาแล้วหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความสุข มันเป็นความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถหาได้ในเกมและนวนิยายเท่านั้นนั่นคือการ teleport ในเวลาเดียวกันข้อมูลเกี่ยวกับการ tele ปรากฏในใจของเขา แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะทดสอบมัน เขาเดินไปที่ต้นไม้ตรงข้ามเขาและเตะลำต้นของต้นไม้หวังสือตกลงมาจากต้นไม้ทันที ไปให้พ้น หลิวฟานกล่าวด้วยความดูถูก หวังสือรีบวิ่งหนีไปเขาไม่ต้องการเผชิญหน้ากับหลิวฟานจากก้นบึ้งของหัวใจ รอก่อนเธออีกไม่นานไม่ช้าก็เร็วแกเจอดีแน่ หวังสือตัดสินใจแล้ว ดิง การรวบรวมขยะเสร็จสมบูรณ์ เสียงของระบบดังขึ้นอีกครั้งและถังขยะทั้งหมดที่กองอยู่ในมุมถูกนำกลับมาใช้ใหม่โดยระบบ ฉากนี้ตามธรรมชาติไม่ได้หลบหนีการสังเกตการของหลี่ยูเว่ย ในใจของเธอเริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเกี่ยวกับร่างกายที่ลึกลับของหลิวฟานที่สามารถเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นสมบัติได้ น่าเสียดายจังทำไมเขาต้องเป็นศิษย์น้องของฉันด้วย เขายังให้ชีวิตใหม่แก่ฉันไม่อย่างนั้นฉันคงจะต้องผ่าพิสูจน์ว่าอะไรอยู่ในตัวเขา หลี่ยูเว่ยถอนหายใจเบาๆและนั่งไขว้ขาเริ่มบ่มเพาะ หากหลิวฟานรู้ว่าศิษย์พี่หญิงของเขาคิดอะไรอยู่ในขณะนี้เขาอาจจะกลัวมากจนใบหน้าของเขาซีดเซียว หลิวฟานพบสถานที่ที่เงียบสงบนอกหมู่บ้านและวางแผนที่จะทดสอบความสามารถในการ tele ของเขา ข้างลำธารหลิวฟานยืนอยู่บนหินก้อนใหญ่และมองไปที่หินอีกก้อนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล ในวินาทีถัดมาร่างกายของเขาหายไปทันที สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง ทูตแห่งหายนะ ซิ่ว ร่างของหลิวฟานก็ปรากฏตัวขึ้นบนต้นไม้ห่างออกไปสิบเมตร โอ้โคตรเจ๋ง หลิวฟานเกือบจะลื่นไถลออกจากต้นไม้และคว้ากิ่งไม้อย่างรวดเร็ว เขาทั้งประหลาดใจและมีความสุขการ tele เป็นเรื่องจริงและมีระยะทางประมาณสิบเมตรระหว่างการ tele แต่ละครั้ง อย่างไรก็ตามเขายังค้นพบข้อเสียสองประการ ทิศทางที่เขาต้องการ tele อยู่ตรงหน้าเขาแล้วทำไมเขาถึงวิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ข้างหลังเขา ประการที่สองการ tele ครั้งหนึ่งกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีของเขา ดังนั้นเขาไม่สามารถ tele เกินสิบครั้งก่อนที่จะถึงขีดจำกัดของเขา ดูเหมือนว่ามีข้อจำกัดมากมายสำหรับความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์นี้ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นทักษะการช่วยชีวิตฉันยังต้องฝึกให้มากกว่านี้ เขาคิดอยู่พักหนึ่งและพลังชีวิตของเขาฟื้นตัวได้ในเวลาเพียงสิบนาที ระบบนี้กำลังท้าทายสวรรค์มันจะดียิ่งขึ้นถ้าเขาสามารถดูคัมภีร์สมบัติไทอี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลิวฟานรู้สึกรำคาญเล็กน้อยมันน่าผิดหวังจริงๆที่มีนางมารอยู่ที่บ้าน ในอีกสามชั่วโมงข้างหน้าหลิวฟานยังคงฝึก tele แก้ไขทิศทางระยะทางและแม้แต่แบกวัตถุหนักก่อน tele เขาพบว่าแม้แต่ก้อนหินร้อยกิโลกรัมก็จะมีผลเพียงเล็กน้อยต่อการ tele นี่หมายความว่าเขาสามารถช่วยผู้คนได้ในช่วงเวลาวิกฤต มันเกือบจะพลบค่ำเมื่อหลิวฟานกลับบ้านชาวบ้านจำนวนมากมารวมตัวกันที่ประตูอีกครั้ง ไอหยาผู้กอบกู้หมู่บ้านของเรากลับมาแล้ว คุณฟาน ในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว ปุ๋ยของคุณมีประสิทธิภาพจริงๆ ผักของเรากำลังเติบโตอย่างบ้าคลั่งขอบคุณมากหลิวฟาน พี่ชายหลิวฟานคุณถูกส่งมาจากสวรรค์เพื่อช่วยหมู่บ้านของเรา ชาวบ้านล้อมหลิวฟานเหมือนดวงดาวรอบดวงจันทร์พวกเขาหลงไหลเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ผู้เฒ่าหวังตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม มือข้างหนึ่งของเขาจับมือของหลิวฟานในขณะที่อีกมือหนึ่งถือหัวหอมสีเขียว หลิวฟานชายชราอยากขอบคุณนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นปุ๋ยที่ดีเช่นนี้ดูสิมันเพิ่งจะบ่ายแต่รสชาติของมันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้อาวุโสของหมู่บ้านคนอื่นๆทั้งหมดพยักหน้าในข้อตกลงดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ หลิวฟานยิ้มเบาๆและพูดว่าทุกคนป้าและลุงไม่จำเป็นต้องขอบคุณผมผมไม่ได้ให้พวกคุณฟรีๆผมเองก็ได้รับประโยชน์จากขยะเหล่านั้น ในความเป็นจริงเขาได้รับอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้าน แน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อหลิวฟานแม้ว่าเขาจะบอกพวกเขาก็ตาม นี่มันไม่ดีเลย ขยะมีมูลค่าเท่าไหร่กันคุณได้ทำความดีเพื่อหมู่บ้านของเราคุณเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านของเรา หัวหน้าหมู่บ้านอยู่ไหนทำไมหัวหน้าหมู่บ้านยังไม่มาอีกเราต้องให้รางวัลบุตรชายของตระกูลหลิวอย่างถูกต้อง นี่เป็นชายหนุ่มที่ดีเขาไม่เหมือนนักศึกษามหาวิทยาลัยคนอื่นๆที่วิ่งไปเมืองใหญ่และไม่เคยกลับมา ไม่ว่าหลิวฟานจะมีผิวหนาแค่ไหนเขาก็อดไม่ได้ที่จะตัวลอยเขายิ้มและพูดว่า เอาล่ะคุณป้าอย่าชมนักเลย ผมจะตัวลอยอยู่แล้วผมแค่ให้ปุ๋ยแก่คุณเท่านั้น คราวนี้ได้ช่วยผมโฆษณาหลังจากโรยปุ๋ยนี้แล้วคุณภาพของดินเปลี่ยนไป ที่เหลือทำตามขั้นตอนครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนแรกฉันคิดว่ามันจะไม่ส่งผลอีกหลังจากปลูกในครั้งแรก จูจือถอนหายใจโล่งอกและกล่าวขึ้น ในความเป็นจริงนอกเหนือจากการขอบคุณหลิวฟานแล้วเขาและชาวบ้านโดยรอบยังต้องการซื้อปุ๋ยนี้เพิ่มเติมตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการมันอีกต่อไป ในขณะนี้ร่างเตี้ยเล็กน้อยรีบวิ่งมาจากระยะไกล หัวหน้าหมู่บ้านมาแล้ว ทุกคนตะโกน หลิวฟานมองข้ามไปคนที่มาคือหัวหน้าหมู่บ้านยูหลี่เขาเป็นลุงที่ทำงานหนักให้กับหมู่บ้านยุกวงมานานกว่าห้าสิบปี ลุงหลี่ หลิวฟานทักทายเขา ยูหลี่ละมองหลิวฟานด้วยรอยยิ้มใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยและเขาก็ยิ้มเหมือนดอกเบญจมาศ หลิวฟาน คราวนี้นายทำเรื่องใหญ่เพื่อหมู่บ้านของเราแล้วเราแค่กังวลว่าจะไม่สามารถขายผักในหมู่บ้านของเราได้และช่องทางการขายของเราถูกตัดออก ตอนนี้เทคโนโลยีชั้นสูงของนายได้นำคุณภาพของผักฟื้นฟูขึ้นมา ฉันสามารถจินตนาการถึงฉากของผู้ขายและผู้ค้าส่งที่ซื้อผักของพวกเราอย่างบ้าคลั่ง ยูลีกล่าวอย่างมีความสุข หลิวฟานส่ายหัวแล้วพูดว่าหัวหน้าหมู่บ้านผมคิดว่าสิ่งที่คุณต้องทำมากที่สุดคือการทำสิ่งที่ดีเพื่อรักษาความลับไว้ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป ความลับของหมู่บ้านยุกวงของเราจะถูกเก็บเป็นความลับถ้าบอกให้คนอื่นรู้อย่างน้อยก็ควรหลังจากที่เราขายผัก ยูลีก็เริ่มจริงจังขึ้นเขายกนิ้วให้หลิวฟานและสรรเสริญเขาคุณพูดถูก จากนั้นเขาก็ตะโกนใส่ชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังหลิวฟานว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนในหมู่บ้านมากับฉันเพื่อประชุม นอกจากนี้ปากของคุณถูกปิดแน่นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาหากผู้คนจากหมู่บ้านม้าขาวที่อยู่ใกล้เคียงรู้พวกเขาจะมาและสร้างปัญหาอย่างแน่นอน หัวหน้าอย่าห่วงเลย หากคนเหล่านั้นจากหมู่บ้านม้าขาวกล้าที่จะมาฉันจะทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่กลับมาอีก ถูกต้องแล้วคนของหมู่บ้านยุกวงไม่เคยกลัวใคร เรายังไม่ได้ตัดสินความผิดกับพวกเขาสำหรับการตัดน้ำประปาของหมู่บ้านของเรา คนในหมู่บ้านยุกวงพูดขึ้นด้วยความโกรธพวกเขาทั้งหมดยกมือขึ้นเพื่อแสดงความมุ่งมั่นของพวกเขา หัวหน้าหมู่บ้านพยักหน้าพอใจจากนั้นได้นำเจ้าหน้าที่หมู่บ้านมาหารือเกี่ยวกับรายละเอียดของช่องทางการขายผักของหมู่บ้านยุกวง ในที่สุดกลุ่มคนก็แยกย้ายกันไป หลิวเสี่ยวเตี๋ยหนีไปกับกู่เสี่ยวเสี่ยว พี่คุณน่าทึ่งมากคุณช่วยให้หมู่บ้านของเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ คุณหลิวฟานคุณเปิดบริษัทวิทยาศาสตร์ชีวภาพที่หลินไห่หรือเปล่าคุณสามารถพัฒนาปุ๋ยที่น่าทึ่งชนิดนี้ได้ กู่เสี่ยวเสี่ยวก็ประหลาดใจมากเช่นกัน หลิวฟานมองไปที่พวกเขาและพบว่าทั้งสองสาวสวมต่างหูเปลือกหอยพวกเธอมีความงามชนิดพิเศษ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆในอนาคตคุณสามารถบอกฉันได้ว่าคุณต้องการกินอะไร ฉันสามารถปลูกได้และพวกมันดีกว่าผักธรรมดาร้อยเท่า หลิวฟานกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ถ้าอย่างนั้นคุณหลิวฟาน ผักที่คนในหมู่บ้านของคุณปลูกเหมือนกับผักที่คุณปลูกไว้หรือเปล่า กู่เสี่ยวเสี่ยวถามด้วยสายตาที่เปิดกว้าง หลิวฟานตกตะลึงและตอบว่าแน่นอนรสชาติก็เหมือนกัน ทำไมเสี่ยวเสี่ยวเจ้ามีความคิดใดๆ กู่เสี่ยวเสี่ยวบังคับยิ้มและส่ายหัว หลิวฟานรู้สึกว่ามันแปลกแต่ไม่ได้คิดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ใช่เสี่ยวเตี๋ยใจเย็นใจเย็นกับไม้กวาดวิเศษนั่นถ้ามีใครรู้เข้าบางทีเธอและเสี่ยวเสี่ยวจะได้รับการปฏิบัติเป็นมนุษย์ต่างดาว หลิวฟานพูดอย่างจริงจัง หลิวเสี่ยวเตี๋ยและกู่เสี่ยวเสี่ยวมองหน้ากันแล้วแลบลิ้นออกมาที่หลิวฟานเข้าใจแล้วพี่ฉันจะไม่กินข้าวเย็นนะฉันจะออกไปเล่นกับเสี่ยวเหมย หลังจากพูดแบบนั้นพวกเขาวิ่งหนีไปเหมือนควันไฟ นายท่านอาหารพวกนี้อร่อยมาก ในขณะนี้เสียงก้องอยู่ในใจของเขา หลิวฟานพูดไม่ออกนี่คือเอลวินที่ในที่สุดก็ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่เขาออกจากครอบครัวยูเอลวินนอนหลับลึกเขาเพิ่งตื่นมาวันนี้ เฮเฮเอลวิน นายจำศีลงั้นหรอ หลิวฟานสัมผัสเอลวินในถุงผ้าและหยอกล้อมัน วินาทีถัดมาเขาก็ตกตะลึงทันที ผักหลายพันกิโลกรัมในถุงผ้าถูกกินโดยเอลวิน ฉิบ ผักหายไปครึ่ง ในทางกลับกันเอลวินก็นอนอยู่บนพื้นพร้อมกับท้องใหญ่ของมันยื่นขึ้นมันไม่ได้เคลื่อนไหวเลย นี่มันเป็นการปล้นครั้งใหญ่ ให้ตายสิ นี่คืออาหารของการทำงานหนักของฉัน ทั้งหมดมันถูกทำลายโดยนายเอลวิน ค่ำคืน หลิวฟานไปยังที่ดินของตัวเองอย่างเงียบๆและแทนที่ฟาร์มอันดับหนึ่งก่อนที่จะโรยเมล็ดผักอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันหลิวฟานก็เรียกทูตแห่งหานยะจนปรากฏหุ่นไล่กาที่สูงเท่าผู้ชายคนหนึ่ง แววตาชั่วร้ายฟันที่ดูเหมือนเลื่อยไฟฟ้ากำลังน่ากลัว หุ่นไล่กาคุกเข่าลงและพูดด้วยความเคารพว่านายท่าน บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม โปรดอย่าทำร้ายเยาวชนโง่เขลาอย่างฉัน ทูตแห่งหายนะเฟดริกอาจกล่าวได้ว่าเป็นตัวปวดหัวใน League of Legends แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าหลิวฟานและเรียกเขาว่านายท่าน ความรู้สึกนี้น่าพอใจจริงๆ ลุกขึ้นเฟดริกภารกิจของคุณคือการปกป้องหมู่บ้านนี้จากการรุกรานของคนนอกผู้ไม่หวังดีทั้งหลายกำจัดพวกเขาซะ หลิวฟานออกคำสั่งแรก ครับ นายท่าน ทูตแห่งหายนะยิ้มอย่างน่ากลัวแม้แต่หลิวฟานก็รู้สึกหนาวเหน็บบนหลังของเขา นอกเหนือจากทักษะความกลัว นายจะอัปเกรดทักษะอื่นๆได้อย่างไร หลิวฟานถามอย่างสงสัย เฟดริกกล่าวด้วยความเคารพว่านายท่านระดับของข้าช่วยให้ข้าสามารถดูดซับพลังงานทางวิญญาณได้เพื่อการบ่มเพาะและการอัปเกรด ข้ายังสามารถรับเลือดของสิ่งมีชีวิตผ่านความกลัวของเป้าหมาย หลิวฟานขมวดคิ้วคนแรกไม่เป็นไรแต่อันที่สองไร้มนุษยธรรม แล้วทำอย่างไรดีล่ะถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากฉันคุณสามารถทำร้ายศัตรูได้แต่นายฆ่าพวกเขาไม่ได้ นายเข้าใจไหม หลิวฟานเตือน รับทราบ ทูตแห่งหายนะโค้งคำนับและเดินไปที่ทุ่ง เด็กดี อีกาบินมาที่บ่าของทูตแห่งหายนะด้วยแสงจันทร์สลัวมันดูน่ากลัวไม่ว่าใครจะมองไปที่มัน หลิวฟานหาวและกลับไปนอน หวังสือรู้สึกว่าใบหน้าของเขาซึ่งอยู่มานานกว่า ยี่สิบ ปีถูกทำลายทั้งหมดต้องเป็นเพราะหลิวฟาน เขาเกลียดหลิวฟานในใจแต่เขาไม่กล้าสร้างปัญหาเพียงคนเดียว ดี หลิวฟาน แกคิดจริงๆหรือว่าแกจะนำหมู่บ้านยุกวงทั้งหมดไปสู่ความร่ำรวยได้ แกไม่กลัวหรือว่าชาวบ้านในหมู่บ้านม้าขาว จะรู้ความลับนี้เหอะฉันจะไม่ปล่อยให้แกได้รับสิ่งที่แกต้องการ หวังสือใช้ประโยชน์จากแสงจันทร์เพื่อเดินทางและมาถึงหมู่บ้านม้าขาวเพียงลำพัง ใครกัน เช่นเดียวกับที่หวังสือเข้าใกล้ทางเข้าหมู่บ้านม้าขาวเขาถูกค้นพบโดยอาเหมาซึ่งกำลังฉี่ที่ทางเข้าหมู่บ้านนอ อ๋อพี่เหมาฉันเองหวังสือพี่โบตงอยู่ไหมครับ หวังสือเดินไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มและมอบบุหรี่ อาเหมาดึงกางเกงและเอาบุหรี่ไป เขากล่าวอย่างดูถูกว่าหวังสือทำไมนายมาที่หมู่บ้านของเราดึกๆแล้วทำตัวลับๆล่อๆพี่โบตงนอนแต่หัวค่ำแล้ว ทันใดนั้นการแสดงออกของหวังสือก็เริ่มจริงจังเขากล่าวด้วยเสียงต่ำว่าพี่เหมาผมมาพร้อมกับข้อมูลสำคัญในวันนี้พี่โบตงต้องชอบมันแน่นอน อีกอย่างถ้าคืนนี้ผมไม่เจอพี่โบตงหมู่บ้านม้าขาวจะเจอปัญหาใหญ่ในอนาคต อาเหมาสูดลมหายใจลึกๆของบุหรี่และพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่ามันร้ายแรงมากเอาละหวังสือถ้านายกล้าโกหกฉัน ฉันจะให้นายกินอิฐทั้งก้อน สิบนาทีต่อมาหวังสือได้เจอโบตงที่เพิ่งออกมาจากหมู่บ้าน นับตั้งแต่หลิวฟานช่วยโบตงจากไคหมิงโบตงก็ซื่อสัตย์มาระยะหนึ่งแล้ว เขารู้ว่าเขาถูกควบคุมโดยกู่อูจี้แต่เขาไม่สามารถกำจัดมันได้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากเป็นหมาของกู่อูจี้ ต่อมาเขาถูกหลิวฟานจัดการเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเครื่องรางบนหลังของเขาที่เขาไม่สามารถลบออกได้หายไป มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณหลิวฟานอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่เต็มใจที่จะเป็นศัตรูกับเขา มันน่ากลัวเกินไป ดังนั้นเหตุผลที่นายบอกฉันคือให้ฉันทำลายผักเหล่านี้ล่วงหน้า มิฉะนั้นจะไม่มีใครต้องการผักจากหมู่บ้านม้าขาวของฉัน โบตงจ้องมองหวังสือด้วยสายตาดุร้ายนิ้วมือของเขาบีบก้นบุหรี่ ไฟได้เผานิ้วมือของเขาโบตงทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา หัวใจของหวังสือสั่นสะเทือนเขาเอาแตงกวาออกจากอกของเขาเช็ดมันและส่งให้โบตง นี่คือแตงกวาที่ข้าขโมยมาจากบ้านของผู้เฒ่าหวังพี่โบตงลองกินดูแล้วคุณจะรู้ หวังสือยิ้มอย่างคลุมเครือ โบตงมองเล็บสีดำของหวังสือด้วยความรังเกียจเขาเอาแตงกวามาและล้างมันถึงสามครั้งเขาค่อยกัดแตงกวา เขาต้องการที่จะคายมันออกมาทันทีแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะหวานและกรอบมันเป็นเพียงแตงกวาที่ดีที่สุดในบรรดาแตงกวา นี่นายหมายถึงแตงกวาที่ปลูกโดยหมู่บ้านของนาย ดวงตาของโบตงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อนี่มันอร่อยเกินไป เขาเห็นฉากที่น่าสังเวชของหมู่บ้านทันทีไม่มีผู้ค้าส่งรายเดียวที่เต็มใจมาที่หมู่บ้านเพื่อซื้อผักแต่พวกเขาทั้งหมดวิ่งไปที่หมู่บ้านยุกวง นี่มันทนไม่ได้จริงๆใช่แล้วพี่โบตงถ้าท่านไม่คิดหาทาง หมู่บ้านม้าขาวจะตกอยู่ในอันตราย หวังสือกล่าวด้วยความขุ่นเคืองอย่างชอบธรรม โบตงมองเขาอย่างแปลกประหลาดหวังสือ นายมาจากหมู่บ้านยุกวงทำไมนายช่วยคนนอก นายต้องการที่จะทำลายหมู่บ้านของนายเองงั้นหรอ หวังซือยิ้มอย่างอายและบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้าน หลิวฟานคนนี้มีความสามารถมากจริงๆดูเหมือนว่าเขาทำได้ดีในโลกภายนอกมา สองสาม ปีแล้วเรื่องนี้ไม่สามารถบังคับได้ โบตงลังเลนิดหน่อยเขาได้รับความทุกข์ทรมานมากจากการเผชิญหน้ากับหลิวฟาน หวังซือพยักหน้าซ้ำๆเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่โบตงมันง่ายที่จะหลบลูกธนูที่ซ่อนอยู่ในที่โล่ง มันยากที่จะป้องกันลูกธนูที่ซ่อนอยู่ ทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากเวลาที่พวกเขาผ่อนคลายในคืนนี้และแอบทำลายผักในทุ่งนาหรือขโมยปุ๋ยบางอย่างที่หลิวฟานให้พวกเขา หวังซือแนะนำและดวงตาของโบตงก็สว่างขึ้นทันที โอเคมาทำแบบนี้กันหลังเที่ยงคืน นายนำทางไป ฉันจะทำให้หมู่บ้านยุกวงต้องทนทุกข์ทรมานกับความพ่ายแพ้ที่โดนบทขยี้ ปังปังปัง ในช่วงกลางดึกหลิวฟานไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำและกำลังดูภาพยนตร์แอคชั่นอยู่จู่ๆก็มีใครบางคนเคาะประตูเขากระโดดลงมา ใครกัน หลิวฟานปิดคอมพิวเตอร์และเปิดประตูหลี่ยูเว่ยเพิ่งอาบน้ำเธอเดินตรงเข้าไปในห้องของหลิวฟาน ศิษย์พี่หญิง มันไม่ดีเลยที่จะทำแบบนี้ตอนกลางคืน หลิวฟานไม่มีเวลาหยุดเธอเขาเหลือบมองห้องนอนของแม่และน้องสาวโชคดีที่พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็น หลี่ยูเว่ยใช้พลังฉีทำให้ผมที่เปียกแห้งเป็นไอน้ำ หลิวฟานหันหลังกลับและเห็นว่าเธอสวมชุดนอนสีขาวอ่อนหลี่ยูเว่ยผู้สวมชุดนอนคอวีลึกหลิวฟานรู้สึกราวกับเลือดไหลออกจมูก เขาสงบจิตใจของเขาอย่างรวดเร็วและมองไปที่เธอเขาพูดด้วยเสียงต่ำว่าศิษย์พี่หญิงผมพูดความจริงกับคุณผมยังบริสุทธิ์อยู่เลย โปรดอย่าทำร้ายเยาวชนที่โง่เขลาอย่างผม เฮ้อหลี่ยูเว่ยไขว่ขายาวของเธอผิวที่ขาวและกระจ่างใสของเธอทำให้หลิวฟานเวียนหัว ศิษย์น้องหัวใจคุณไม่มั่นคงศิษย์พี่หญิงอย่างฉันแค่อยากให้บททดสอบง่ายๆแต่คุณไม่สามารถสงบจิตใจได้งั้นหรอ ปัจจุบันหลี่ยูเว่ยเป็นเสมือนสาวน้อยทันดาหลิวฟานยืนอยู่ที่ประตูตะลึงและไม่สามารถพูดได้ ศิษย์พี่หญิงคุณใส่เสื้อผ้าน้อยไปนะระวังตัวด้วยว่าคุณจะเป็นหวัด มันดึกแล้วรีบกลับไปที่ห้องเพื่อนอนเถอะ หลิวฟานกระตุ้นมันยากที่สุดที่จะยอมรับความโปรดปรานของความงาม มันดึกมากแล้วและเธอเพิ่งอาบน้ำมันง่ายที่จะจินตนาการถึงฉากในห้องของชายโสด ในทางกลับกัน หลี่ยูเว่ยมอบรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ดวงตาที่มีเสน่ห์ของเธอเหมือนผ้าไหมมือของเธออยู่บนเตียงและริมฝีปากสีแดงของเธอถูกยกขึ้นเล็กน้อย ศิษย์น้องกลัวอะไรเราเคยนอนบนเตียงเดียวกันมาก่อนคุณอายเรื่องอะไรศิษย์พี่หญิงจะไม่ทำอะไรคุณหลี่ยูเว่ยเกี่ยวนิ้วของเธอที่หลิวฟาน หัวของหลิวฟานร้อนขึ้นบ้าเอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว